สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ต้นเดือนตุลาคมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม วันที่ 10 ตุลาคมเป็นวันสุดท้ายครับ แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้พิเศษ ที่คนมาถามค่า ดูดวงนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 10 ของปีแล้ว มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวง แต่มีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด 6 ครั้ง มันเยอะเกินไป ขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้ว ใครยังไม่ได้ฟัง EP แรกย้อนกลับไปฟัง EP แรกได้นะครับ 3 ดวงเนาะ มันก็จะเข้าใจทั้งหมด 6 ดวงนะครับ ส่วนเหลืออีก 3 ดวงสุดท้ายใน EP ที่ 2 นี้เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ ลัคนามีนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมีนตรงนี้เนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวกันก่อนนะครับ ขณะนี้โคจรอยู่ในราศีกรกฎย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎภพเรือนปุตตะนะครับ ซึ่งเป็นภพเรือนที่ดีทั้งคู่เนาะ เราพยากรณ์ไปแล้ว2 EP ใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับ มี2 EP เราพยากรณ์ไปแล้วนะครับ ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดคือสูงสุดในรอบ12 ปี 12 ปีจะมี1ครั้งอยู่ในตำแหน่งของราศีกรกฎนะครับ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งของปุตตะเรียกว่า ราชเกณฑ์นะครับทำให้ได้ตำแหน่งที่ดี หมายถึงการ ราชเกณฑ์คล้ายๆกับบัณฑิตครับ เป็นดวงคล้ายๆบัณฑิต พอดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งนี้ก็หมายถึงตนุไปสถิตที่เรือนปุตตะ คือการที่มีไอเดียโปรเจกต์มากมายเรียกว่าเจ้าโปรเจกต์นะครับราศีมีน ช่วงนี้หมายถึงดาวพฤหัสบดีเข้าไปในราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นคนเจ้าโปรเจกต์นะครับ อยากคิดอยากฝันอยากทำอยาก ตอบสนอง need ตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์มีการ เริ่มต้นมีการลงทุนมีความอะไรต่างๆนะครับ ก็ทำให้เรา ประสบความ โชคดี ประสบความสำเร็จได้ในอนาคต เพราะดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดด้วยนะครับได้ตำแหน่งราชเกณฑ์ด้วย ถือว่าดีมากๆเลยนะครับยังไงตำแหน่งตรีโกลัคนาอีกต่างหากคือดีทุกตรงนะครับ ไม่มีเสียนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ดีทั้งหมดนะครับเราคือมันจะมีคนที่ได้ข้อเสียด้วยเป็นทุกขลาภก็มี เพราะเราต้องกลับไปดูในพื้นดวงชะตาของแต่ละคนก่อนว่ามีดาวอะไรอยู่ที่ราศีกรกฎหรือเปล่าในพื้นดวงของเรา แล้วก็ราศีมังกรมีหรือเปล่า ถ้ามีต้องเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพฤหัสบดีเท่านั้น เช่นอาทิตย์ จันทร์ยังพอได้นะครับ อังคารพอได้ พุธได้ดีมาก พฤหัส ศุกร์ดีมาก เสาร์อันนี้ร้ายอันนี้แย่นะครับราหูแย่ก็ถือว่าครึ่งๆกลางๆราหูแต่เสาร์แย่มากนะครับ แล้วก็ดาวเสาร์มฤตยูเนาะมฤตยูเล็งก็กลางๆไม่ดีไม่เสียนะครับ ประมาณนี้ วันนี้เหมือนจะเป็นหวัดน้ำมูกไหลอีกละ โอเคทีนี้ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งนี้เนาะก็พยายาม หาไอเดียแรงบันดาลใจคิดอะไรให้ คือ มันแค่2 เดือนครึ่งเนาะมันก็หมายความว่าตัวเราเองเนี่ยจะเริ่มทำอะไรเนี่ยให้เราคิดไว้ก่อน2 เดือนครึ่งนี้เดี๋ยวมันจะถอยหลังกลับไปที่ราศีมิถุน23 ธันวาคม68นะครับแล้วก็เดินเข้ามากลางปีหน้าอย่างถาวรในราศีกรกฎอันนั้นนะค่อยลงมือทำนะครับ2 เดือนครึ่งนี้แค่คิดไว้ก่อนก็ได้นะครับอย่าเพิ่งรีบเพราะมันไอเดียมันผุดเยอะแยะไปหมดเลยนู่นก็อยากทำเห็นนี่ก็อยากทำเห็นนั่นก็อยากทำก็ทำให้เรารู้สึกว่างานล้นมืออยากจะทำทุกอย่างอยากจะเป็นทุกอย่างอยากจะได้ทุกอย่างมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความโลภนะแต่มันแค่ความอยากเพราะเรายังไม่รู้ไงว่าเราอยากทำอะไรกันแน่มันก็เลยทำให้เราอาจจะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าหยิบจับเยอะเกินไปก็เหมือนจับปลาสองมือสุดท้ายมันก็จะหลุดไปทั้งสองมือดังนั้นเนี่ยก็แนะนำเนาะ คิดให้ตกผลึกให้ถี่ถ้วนก่อนว่า สิ่งนี้จำเป็นคือมันจะไม่เกี่ยวกับการลงทุนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงด้วยดังนั้นเนี่ย เราพยายามคือความเสี่ยงตรงนี้ค่อนข้างดี เสี่ยงได้ไม่มีปัญหาแต่แค่ไปดูพื้นดวงก่อนว่ามีดาวคู่มิตรหรือคู่ศัตรูหรือคู่ธรรมดานะครับถ้าคู่ธรรมดาก็พอได้เพราะว่าอย่างน้อยพระหัสบดีได้ตำแหน่งดีดาวคู่มิตรได้ยิ่งดีก็อาจจะ ได้รางวัลใหญ่นะครับแต่ถ้าใครได้คู่ศัตรูอันนี้ไม่แนะนำให้เล่นเลยครับไม่แนะนำให้ มีการลงทุนใดๆเพราะอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ในภายหลังได้เพราะความอยากของเราเป็นที่ตั้งนะครับสุดท้ายมันก็ไม่ได้สมใจอยากนะเพราะว่าปุตตะเนี่ยหมายถึงความสมหวังด้วยนะครับถ้าปุตตะดีมันก็ดีแต่ถ้าปุตตะไม่ดีมันก็เสียนะครับที่เรามาดูดาวดวงแรกที่จะย้ายใน EP นี้นะครับ EP ที่2ดวงแรกคือดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก23ตุลาคม68มนดาวพุธเนี่ยไปมนอยู่ในราศีพิจิกนะครับภพเรือนสุภะเพราะดาวพุธในตำแหน่งสุภะดีแต่มันเป็นพิธุบาทพุธ9หมายความว่าระมัดระวังเรื่องของการพูดอย่าคะนองปากพูดยกตนข่มพวกประเภทยกตนข่มท่านเนี่ยอย่าพูดออกมาผู้ใหญ่ไม่ชอบไม่โอเคจะทำให้เราได้โทษเพราะสุภะเนี่ยหมายถึงผู้สนับสนุนนะครับในเมื่อเราไปพูดไม่ดีผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบไม่เอ็นดูนะครับที่ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งสุภะหมายถึงพูดดีเป็นศรีแก่ปากพูดมากปากมีสีประมาณนั้นนะครับพูดดีเป็นศรีแก่ปากหมายถึงว่าพูดจาอะไรก็ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่ชอบแต่ถ้าพูดยกตนข่มท่านเนี่ยอันนี้ผู้ใหญ่ไม่ชอบต่อให้ไม่ได้ด่าเขาก็ตามนะครับสมมติว่า เขาไม่ได้ยินเสียงเราทะเลาะกันกับเพื่อนร่วมงานแล้วเราไปพูดยกตนข่มท่านเขาแบบนั้นนะบางทีผู้ใหญ่จะรู้สึกแอนตี้เราทั้งที่ไม่เกี่ยวกับตัวเขานะครับไม่ได้ถูกด่าแต่เขารู้สึกว่าเราไม่น่ารักนะครับก็ทำให้เขาเรียกว่าพูดจาไม่น่ารักก็ทำให้ผู้ใหญ่ไม่เอ็นดูไม่โอเคนะครับ การพูดการสื่อสารกับคนแดนไกลเนี่ยก็ระมัดระวังคำพูดนิดหนึ่งเนาะแต่ว่าก็จะได้ดีจากการสื่อสารจากคนแดนไกลนะครับคนต่างชาติต่างภาษาเนาะดาวพุธมาจากเจ้าเรือนปัตตานีกับเจ้าเรือนพันธุซึ่งเป็นเกณฑ์ลัคนาทั้งคู่ไปตกในเรือนสุภาดีมากๆซึ่งหมายความว่าพันธุสุภาก็คือ จะมี คนสนับสนุนเรื่องของหลักทรัพย์ที่อยู่ก็แปลว่ามีเกณฑ์ได้ซื้อขายที่ดินนะครับปัตตานีเซ็นสัญญาสุภาลูกค้าพันธุอสังหาและยังมีเกณฑ์การแต่งงานได้ด้วยนะครับไม่ได้หมายถึงแต่งทุกคนแต่หมายถึงใครรักสุขงอมแล้วมีสิทธิ์จะแต่งงานกันได้สุภานี่หมายถึงตำแหน่งก็คือการแต่งงานนั่นแหละครับพันธุนี่คือครอบครัวปัตตานีคือคู่ครองหมายถึงว่าแต่งงานกันแล้วมันเป็นครอบครัวเดียวกันก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็หมายถึงการแต่งงานได้อีกด้วยมี2เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นซึ่งมันดีมากเพราะมันยกระดับตัวตนของคุณเนี่ยขึ้นด้วยเพราะว่าคู่คือเกณฑ์ลัคนาพันธุคือครอบครัวหรือความอสังหาแล้วก็สุภะอันนี้คือเกณฑ์ลัคนา3ตัวแต่ว่าสุภะเนี่ยไม่เกี่ยวแต่เป็นผู้อุปถัมภ์นะครับก็ทำให้ตัวเราเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องเหนื่อยทำ แต่มีคนช่วยอันนี้ดีกว่านะครับได้ดีกว่าเพราะว่ากรรมมาต้องทำแต่สุภะคือผู้ช่วยเหลือนะครับโอเคดังนั้นมีเกณฑ์การแต่งงานยินดีด้วยมีเกณฑ์การได้ซื้อขายอสังหาแต่จะใครจะได้ซื้อจะได้ขายไปดูพื้นดวงครับก็ยินดีด้วยทีนี้ ตัวที่2คือดาวอังคารดาวดวงที่2นะครับย้ายใน EP นี้นะดวงที่2เข้าสู่ราศีพิจิกเหมือนกันวันที่26ตุลาคม68เสิร์ชดาวอังคารเสิร์ชจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภา ไปเกาะกลุ่มกันกับดาวพุธซึ่งก็เป็นด้านดีเพราะว่าดาวพุธเนี่ย ขอโทษครับดาวอังคารเนี่ยตกเรือนสุภาได้ตำแหน่งเกษตรถือว่าความมั่นคงความเข้มแข็งความเป็นปึกแผ่นนะครับทำให้เกิดสภาวะความผู้ใหญ่ที่จะช่วยเหลือเรามีอำนาจ ตอนแรกดาวพุธว่าดีแล้วนะแต่พอดาวอังคารเข้าไปเนี่ยก็อีก3วันเนาะก็จะดีขึ้นเป็นเกษตรหมายถึงผู้ใหญ่พร้อมที่จะให้อะไรแต่อย่าลืมนะครับพุธกับอังคารเป็นดาวคู่ศัตรู หมายถึงการทะเลาะวิวาทคืออย่างน้อยสุดอาจจะมีความขัดแย้ง ถกเถียงกันเพื่อให้เกิดความลงตัว เกิดข้อสรุปที่ลงตัวแต่ข้อเสียคือการทะเลาะเบาะแว้งหมายถึงเป็นลักษณะของการวิวาทเลยครับ อาจจะเกิดการฟ้องร้องวิวาทเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องระมัดระวังเนาะอังคารกับพุธคือการ พูดจาที่รุนแรงดาวพุธคือปากดาวอังคารคือความรุนแรงเพราะเป็นเกษตรด้วยแต่พูดในเรือนสุภาก็หมายความว่าอาจจะพูด ผู้ใหญ่อาจจะเกลียดผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบผู้ใหญ่อาจจะ มีการ ถกเถียงกันนะครับทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ก็เอาเป็นว่าทำไปในทางที่ดีก็คือการ ถกเถียงให้เกิดข้อสรุปแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นด้านอื่นก็อาจจะเสียได้ก็ต้องมาระวังตรงจุดนี้นะครับมีด้านดีด้านเสียครับอังคารกับพุธกลุ่มกันในเรือนสุภา ดาวอังคารมาจากเรือนกระดุมพระด้วยก็คือการเงินอดีอีกกระดุมพระมันเรือนสุภะหมายถึงผู้ใหญ่เขามีเงินคอยช่วยเหลือสนับสนุนเปิดช่องทางเปิดเอื้ออำนวยผลทำให้เกี่ยวข้องกับการเงินที่ทำให้ไหลเวียนดีนะครับ สะพัดคล่องนะครับทำให้เกิดการได้รับเงินหรือการช่วยเหลือด้านเงินเนี่ยมาโดยง่ายหมายความว่าอาจจะมีคนเปิดช่องทางโอกาสทำให้เราทำตังค์ได้ให้เราได้โอกาสทำเงินนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีหมายถึงต่างถิ่นแดนไกลเดินทางต่างถิ่นแดนไกลก็จะได้เงินได้ทองเหมือนกันนะครับเพราะว่าเงินไปอยู่ต่างถิ่นละต่างประเทศละก็เดินทางต่างถิ่นต่างประเทศก็จะทำให้เกิดทรัพย์เกิดเงินเพราะว่าดาวพุธมาจากเรือนพันธุเนาะไปสุภาก็แปลว่าไม่ได้อยู่บ้าน ไปอยู่ต่างถิ่นนะครับพักค้างอ้างแรมต่างถิ่นปัตตานีก็อาจจะไป เดทกับแฟนที่ต่างประเทศก็มีความสุขมีต่างถิ่นเนี่ยมีความสุขมีความได้เงินได้ด้วยนะครับหรือบางทีคู่อาจจะออกนะครับคู่อาจจะออก เขาเรียกว่า งบประมาณทุกอย่างให้ support เรื่องการเดินทางไปยังต่างถิ่นแดนไกลแล้วก็จะได้ไปท่องเที่ยวได้ฟรีๆท่องเที่ยวได้แบบ สบายใจมีความสุขโอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นเลยครับทีนี้ ที่ดีที่ดาวอังคารย้ายออกจากเรือนมรณะมาเรือนสุภะก็คือดีนะครับทีนี้ดาวอังคารจบไปแล้วต่อไปดาวดวงสุดท้ายคือดาวพุธย้ายรอบ2ครับย้ายรอบแรกรอบ2วันที่31ตุลาคม68พักย้ายวันสุดท้ายถอยหลังจากราศีพิจิกโคจรเข้าสู่เรือนมรณะอันนี้แหละต้องระวังแล้วนะครับเพราะว่าดาวพุธตกเรือนมรณะคือคำพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาอาจจะนำความเดือดร้อนมรณะเดือดร้อนวุ่นวาย เสียใจทุกข์ยากลำบากนะครับมรณะคือการเดินทางไกลดาวพุธหมายถึงปัตตนิกับพันธุพันธุมรณะคือไม่ได้อยู่บ้าน ปัตตนิมรณะ พันธุมรณะมีสิทธิ์จะได้ขายบ้านนะครับ พันธุมรณะแล้วก็ปัตตนิมรณะเนี่ยก็หมายถึงว่า ต้องเดินทางไกล การจะได้ขายอสังหานะครับมีเกณฑ์ขายอสังหาแล้วก็ได้เดินทางไกลก็ไปพร้อมกับคู่ก็มีความสุขเนาะก็หมายความว่าไปที่ที่ตัวเองชอบนะทำให้เกิดความ สุขกายสบายใจความสุขมันดี มันก็จะเอื้ออำนวยผลแต่มันเบียนกันอยู่กับเรือนมรณะก็หมายความว่าต้องเดินทางถ้าไม่เดินทางจะไม่มีความสุขนะครับถ้าอยู่กับที่จะเครียดกดดันเสาราหูในเรือนวินาศมันกดดันครับดังนั้นเนี่ยเดินทางต่างถิ่น เนี่ยเห็นไหมสาชะมฤตยูก็อยู่ในเรือนสาชะเดินทางอยู่แล้วคนราศีมีนเดินทางเป็นว่าเล่นตั้งแต่ดาวมฤตยูโคจรเข้ามาหลังโควิดนะครับก็จะเดินทางตลอดพอเล็งกระดาวอังคารในเรือนสุภาก็จะเดินทางต่างถิ่นต่างประเทศ อีกแล้วเนาะก็หมายถึงว่าคนมีนเนี่ยมีเกณฑ์ขยับขยายเดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่ ครอบครัวพันธุอะไรก็มรณะก็แปลว่าการไม่ได้อยู่กับบ้านเดินทางนะครับก็ไปท่องเที่ยวต่างถิ่นก็แก้ดวงด้วยความมีความสุขไปที่ตัวเองชอบนะครับแล้วก็ไปที่ที่ตัวเอง รู้สึกว่ามันสบายใจมันรู้สึกว่า ผ่อนคลายอันนี้ไปได้ดีหมดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำก็คือยังไม่หมดเวลาดาวราหูเป็นวินาศซึ่งมีดาวเสาร์คือลาภะวินาศก็มีได้ดีต่างถิ่น แล้วก็ไปอยู่ในเรือน วินาศนี่หมายถึงวัดนะครับดาวราหูคือความลุ่มหลงลุ่มหลงอยู่ใน กับการหลุดพ้นการแก้ไขหลุดพ้นหมายถึงหลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ใช่หลุดพ้นนิพพานหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะครับโชคลาภมันก็คือจะทำให้เราหลุดพ้นได้เห็นไหมดังนั้นเนี่ยทุกอย่างดูเหมือนราศีมีนจะดูร้ายนะแต่ตามจริงมันดี ที่บอกว่าดูร้ายคืออย่างนี้มีมฤตยูกับดาวเกตในเรือนสังคมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลากับสังคมเสาร์ราหูในเรือนวินาศซึ่งวินาศเป็นเกษตรเนาะแล้วลาภะไปวินาศดูเหมือนจะไม่มีโชคลาภ มรณะคือโชคลาภมาจากการปล่อยวางนะครับอาทิตย์กับพุธเนี่ยตกเรือนมรณะอีกก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นการเอ๊ะมันจะเสียหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันมีวิธีการแก้เมื่อกี้บอกแล้วว่าทางไกลเนาะดาวศุกร์ก็เป็นนิดอย่างเงี้ยอังคารดีพฤหัสดีนะครับ ศุกร์ก็ดูเหมือนจะดีเล็งรักแต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยเล็งรักเนี่ยมันเป็นปิตุบาทเนาะแต่มันชั่วคราวเท่านั้นก็หมายความว่า เรื่องระวังรักๆคล้ายๆปัญหามันจะทำให้เราไม่ลงตัวสักทีเรื่องของความรักนะครับแต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่ามันเป็นสาชะปัตตนิก็คือหมายถึง เกี่ยวข้องกับเพื่อนเพศตรงข้าม มรณะปัตตนิก็คือ การเดินทางการท่องเที่ยวการปรับความเข้าใจนะครับก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันผ่อนคลายมากขึ้นทำให้ทุกอย่างมันดีมากขึ้น สาชาคือการเดินทางด้วยมรณะเดินทางไกลทางใกล้ปัตตนิก็คือหมายถึงไปกับคู่ไปกับแฟนไปกับเพื่อนไปกับสังคมแวดล้อมที่เป็นเพศตรงข้ามมักจะโอเคทำให้เกิดแต่ถ้าหมายถึงถ้าเดินทางออกไปนะมันจะดีไปกับเพศตรงข้ามแต่ถ้าเผื่ออยู่กับพื้นที่ที่เดิมเนี่ยถ้าอยู่กับเพศตรงข้ามทำให้เรารู้สึกอึดอัดทำให้รู้สึกมีความ ที่ต้องคิดอะไรบางอย่างนะครับ มันหนักอกหนักใจมันทำให้เครียด กังวลอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามดังนั้นเนี่ยวิธีทางแก้คือเดินทางเนาะเพราะทางโหราศาสตร์ก็จะแก้ด้วยวิธีการเดินทางอยู่แล้วครับว่าการเคลื่อนที่เป็นการ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายทำให้เรารู้สึก คิดไปข้างหน้าแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า ย้ายที่มันจะทำให้เรารู้สึก แปลกใหม่ทำให้เรารู้สึกอยากค้นหามันก็จะลืมเลือนเรื่องราวอดีตที่ทุกข์อยู่ในปัจจุบันนั่นเองครับก็ลองเปลี่ยนแปลงดูทุกอย่างก็จะดีขึ้นได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ